มาถึงแล้วค่ะ เยาวราชโอ้ยคนเยอะมากๆเลยนะคะ อ้าวตรงนี้ทำไมว่าง เดี๋ยวเมย์มากับหมู่คณะอยู่นะคะแต่ว่าไม่รู้อยู่ไหนนะตอนนี้เมย์หายังไม่เจอนะคะเดี๋ยวเมย์จะเดินไปเรื่อยๆก่อน นะคะอันนี้ชุดเดิมที่อยู่สะพานนะ นี่ก็จะเป็นขายของกินนะคะ พี่น้อง ขากล้องเมย์นะคะ ยังไม่มีนะตอนนี้ เดี๋ยวเมย์จะเดินไปให้ถึงเวทีก่อนนะคะ อืม ดูว่ามีอะไรนะคะตรงเวทีตรงโน้นนะ ตรงนี้มีขายเสื้อผ้าแล้วก็ ของกินนะคะอยู่ริมทาง เดี๋ยวเราแวะไปดู อาหารร้านดังอุ๊ยตายข้ามไปไม่ได้ค่ะทุกคน เมย์คงจะต้องเดินฝั่งนี้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวไปดูอาหารกันนะคะว่าเขาขายอะไรบ้าง อันนี้แตงโมนะคะโอ้ สี่สิบบาทเหรอแก้วละนะ มะพร้าวนะคะ ห้าสิบบาท อันนี้อะไร เฉาก๊วยนะคะโคมไฟสวย เฉาก๊วยนี่อะไรเอ่ย อันนี้โอ้ยอันนี้น่ากินหอยจ้อ จ้อปูอ้อตลาดปูด้วยนะคะ แถวบ้านเมย์ อันนี้โอ้ยสีหวานน่ากิน หอยนางรม
เดี๋ยวเราจะเดินวนยูเทิร์นแล้วก็กลับเลย
นี่อันนี้น่ากินมาก โอ้ ข้าวหลามเอ๊ะอ้อยควันอ้อยควัน โอ้ยทับทิมน่ากินสุด เจ้าเวทีเสียงดังมากนี่ชูชิ โอ้ฝรั่งชอบมาก ชิ้นละสิบบาท เมย์จะเดินไปที่เวทีนะคะ ของกินนี่คนแน่นมากข้าวหลาม สามพันร้อย เยอะอยู่นะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะคะว่าโอ้โหเสียงดังมาก
พวกเราทั้งสามเรื่องด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องสามต่อต่อไปด้วยค่ะ
เรียบร้อยขอบคุณครับ
ครับอ่านมา มาฝั่งนี้บ้างอ่าเด่นคุณมันบอกทำไมไม่ให้มันพูดบ้าง
ไอ้เด็กคุณก่อนกลับร้อยสักเพลงมา ร้อย
ใจเย็นๆนะครับ เล่นต่อยท้องกันไหมครับ
โอ้โห
ร้อนเลยครับร้อน
โหด อวยพรหน่อย
อวยพรอวยพร ก็ ไม่มีไม่มีคำถามเลยครับ อวยพรตรุษจีนนะครับ ผมก็ขอให้ทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับ ผมแล้วก็พบเจอแต่คนดีๆนะครับ สิ่งใดไม่ดีก็ขอให้หายไปนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีมากๆนะครับ กดช่องสามดูละครเพลงพยัคฆ์กับละครแม่เลี้ยง แล้วก็คุณพี่เจ้าขาด้วยนะครับ
ครับครับและตอนนี้เดี๋ยวเราจะทำการเซลฟี่เดี๋ยวให้นักแสดงขยับมาด้านนี้แล้วหันหน้าทางด้านนู้นเดี๋ยวจะมีกล้องจากทางทีมงานให้นะครับเดี๋ยวผมถือให้ครับ โอเคขอไฟ ด้านนี้หน่อย
รู้สึกหายไม่ใช่หงเนี่ยท่าจะเยอะสุดเลยนะแต่ละคนเนี่ย
ข้างหลังยิ้มหน่อยจ้ะข้างหลังยิ้มหน่อยรูปนี้จะถูกบันทึกในกินเนสบุ๊กนะครับ โอเค
หากไม่ใช่หงนิ้วแทงตาคนอื่นมากมายเลยนะครับ
เออ
เป็นภาพที่สวยงามมาก
ภาพนิ่งเสร็จแล้วจะเป็นภาพเคลื่อนไหววิดีโอนะจ๊ะ เอาภาพนิ่งก่อนภาพนิ่งก่อน
หนึ่งสอง
สองสาม
เย้
ต่อมาเป็นวิดีโอนะครับวิดีโอ มองมองวิดีโอนะครับกล้องนี้